เสน่ห์เจียงใหม่ เจ็ดวันเปิงใจ๋ ปิ๊กบ้านปลอดภัยจากใจ๋ อบจ.เจียงใหม่ ณ ที่คุ้มเสือ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา มีการจัดแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนประจำสัปดาห์ของจังหวัดเชียงใหม่ นับว่าเป็นการจัดแถลงข่าวส่งท้ายปี สองห้าหกสี่ โดยมีท่านภัควัฒน์ ขันทหิรัญ นายอำเภอแม่ริม เป็นประธานในพิธีแถลงข่าว และเรื่องที่สำคัญคือการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจัดงาน เจ็ดวันเปิงใจ๋ ปิ๊กบ้านปลอดภัยจากใจ๋ อบจ.เจียงใหม่ โดยมีนางวิภาวัลย์ วรพุฒิพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มาเป็นผู้แถลงข่าว ลองรับฟังดูนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง
วิภาวัลย์ วรพุฒิพงศ์ค่ะวันนี้ท่านมีเรื่อง เมื่อวานนี้ท่านจัดแถลงข่าวไปแล้วรอบหนึ่งแต่ท่านบอกว่าอยากจะมาคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนชัดๆ แล้วก็รวมไปถึงให้ฟังให้พี่น้องทางบ้านได้ฟังกันด้วยถึงเรื่องของการจัดงานที่อบจเชียงใหม่ตั้งใจมากๆ คืองานเสน่ห์เชียงใหม่ เจ็ดวันเปิงใจปิ๊กบ้านปลอดภัยจากใจอบจเชียงใหม่เรียนเจิญเจ้า
ค่ะขอบคุณนะคะการเรียนท่านนายอำเภอท่านที่ร่วมแถลงข่าวและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะคะดิฉันวิภาวัลย์ วรพุฒิพงศ์ค่ะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะให้มาร่วมแถลงข่าวในโครงการเสน่ห์เจียงใหม่เจ็ดวันเปิงใจปิ๊กบ้านปลอดภัยจากใจอบจเจียงใหม่นะเจ้าเนื่องจากว่าในโครงการนี้เป็นโครงการที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรหลายหลายองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะคะท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ทททแห่งประเทศไทยเชียงใหม่ค่ะแล้วก็หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นะคะดังนั้นในโครงการนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทางทางอบจเองเนี่ยได้มีแนวคิดว่าในช่วงเทศกาลนะคะอย่างที่เมื่อกี้ทางท่านรองได้ได้กล่าวไปแล้วว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ติดกับถนนเลียบคลองชลประทานนะคะตรงนี้จะเป็นจุดจุดแวะพักคอยบริการฉุกเฉินสำหรับที่ขับรถไปมาแล้วก็รู้สึกอ่อนล้านะคะก็สามารถที่จะแวะพักเพื่อที่จะดื่มเครื่องดื่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่เราใช้สำหรับบำรุงน้ำวิตามินซีต่างๆเราก็จะเตรียมไว้ให้กับผู้ที่ขับรถไปมาแล้วก็มีความรู้สึกอ่อนล้านอกเหนือจากนี้เราก็มีบริการฉุกเฉินนะคะเช่นในเรื่องของการตรวจสภาพรถ บางบางท่านอาจจะขับรถไปแล้วยางรั่วนะคะเราก็จะมีหน่วยงานภาคีของเรานะคะก็มาช่วยในการที่จะบริการประสานนะคะนำรถของท่านเนี่ยไป แก้ไขให้เรียบร้อยเพื่อที่จะเมื่อท่านพร้อมแล้วท่านจะได้เดินทางต่อนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ ส่วนการบริการประชาชนนะคะซึ่งตรงนี้เองเราก็ทำงานร่วมกับทาง หน่วยงาน ของจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ยนะคะแล้วก็จะมาช่วยกันในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ขับรถไปมาค่ะแล้วในอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมในลักษณะของนันทนาการนะใน นันทนาการนี้จะอยู่ในสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษาทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้เนี่ยเรามี พื้นที่ที่สวยงามมากประมาณสิบกว่าไร่นะคะก็จะเป็น ก็ก็จะเป็นกิจกรรมที่เรารวบรวมร้านค้านะคะแล้วก็ผู้ประกอบการ เครื่องดื่มต่างๆเนี่ยมาไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารของที่ระลึก เครื่องดื่มต่างๆนะคะแม้กระทั่งฟู้ดทรัคนะคะเราก็จะมาบริการพี่น้องประชาชนอยู่ในบริเวณงาน ในสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษามากกว่า สี่สิบ ร้านค้านะคะตรงนี้เนี่ยในส่วนของแนวคิดในเชิงของการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็กระจายนะคะกระจายรายได้ออกไปให้กับพี่น้องประชาชนนะคะว่าเขาก็จะได้มีโอกาสที่กลับมาค้าขายกันได้ ถ้าจะว่าเป็นปกติก็คงอาจจะยังไม่ใช่ได้มีโอกาสให้กลับมาค้าขายกันนะคะดังนั้นในในส่วนของในบริเวณงานเนี่ยเรา เราจะมีจุดที่จะให้ประชาชนเนี่ยนะคะเข้ามาถ่ายรูปสวยๆในธีมงานนี้เราเป็นแคมปิ้งโบฮีเมียนนะคะนั้นก็แต่งตัวสวยๆมาถ่ายรูปกันมีสวนดอกไม้ตอนนี้ดอกไม้กำลังบานสะพรั่งสวยงามมากนะคะในในสวนแปดสิบสองพรรษาของเราเนี่ยนะคะแล้วในส่วนของการแสดงก็ยังมีในเรื่องของการแสดงในเชิงของวัฒนธรรมด้วยนะคะในงานนี้เราก็จะเน้นในเรื่องของการแสดงดนตรีจากศิลปินล้านนาของเรานะคะการแสดงดนตรีของวงโฟกซองของท้องถิ่นของเรานะคะแล้วก็จะมีการแสดงดนตรีของเยาวชนรวมไปทั้งรวมไปถึงไอ้กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบันเทิงนะคะก็ก็มากมายค่ะนอกจากนี้เราก็ยังมีกิจกรรมแชร์แลกสอยคือเราจะให้ผู้ที่เข้ามาถ่ายรูปกับเรานะเช็คอินใน Facebook หรือว่าอิน Instagram นะคะแล้วก็แล้วก็เปิดเป็นสาธารณะแล้วท่านก็จะได้รับของที่ระลึกไปอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือขยะคืนถิ่นนะคะก็ผู้ที่เข้ามาเที่ยวในงานแล้วเนี่ยท่านรับประทานอาหารเครื่องดื่มมีเศษขยะเราก็จะขอความร่วมมือให้ท่านนำขยะกลับไปทิ้งที่บ้านของท่านโดยที่สามารถนำไปแลกของที่ระลึกก่อนที่จะกลับกลับได้นะคะและสิ่งที่เป็นไฮไลท์ในงานนี้นะคะในงานนี้ก็ในวันที่ วันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะเราจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะเวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ น ก็ขอเชิญชวนท่าน พี่น้องสื่อมวลชนนะคะเราไปร่วมทำข่าวในพิธีเปิดกันสำหรับในวันที่ สามสิบ จะเป็นไฮไลท์ของของงานในโครงการนี้นะคะก็จะมีการแสดงจากวงไทยซิมโฟนีออเคสตราของอาจารย์สุกรีนะคะเจริญสุขนะคะซึ่งท่านเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในสังคมไทยแล้วก็มีชื่อเสียงใน นานาชาติด้วยนะคะท่านก็จะนำเพลงไทยและก็เพลงโบราณนะคะมาเรียบเรียงแล้วก็นำเสนอต่อพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่จะมีนักดนตรีนะคะและเครื่องดนตรีทั้งหมดเนี่ยอยู่บนเวทีในวันที่ สามสิบ นะคะ เจ็ดสิบ ชิ้นนะคะถือว่าเป็นแบบชุดใหญ่มากเลยค่ะที่ท่านตั้งใจที่จะมานำเสนอให้พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ของเราได้ชมกันนะคะแล้วในวันที่ สามสิบเอ็ด ก็เราจะเฉลิมฉลองปีใหม่กันนะคะในสถานที่แห่งนี้ก็คือสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษาเนี่ยนะคะก็ จะมีศิลปินท้องถิ่นนะคะก็ จากส่วนกลางนะคะคือกวาง เอ บี Normal อันนี้ก็จะมาแสดงให้กับทางพี่น้องประชาชนอันนี้เอาใจน้องๆวัยรุ่นหน่อยหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยในส่วนของกิจกรรมของของอบจ.และก็หน่วยงานที่ได้กล่าวมาแล้วที่เราร่วมจัดร่วมกันเนี่ยนะคะก็เราก็จะจัดในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคมนี้ถึงวันที่ สี่ มกราคมนะคะก็อยู่ในช่วงของวันเจ็ด เจ็ดวันเจ็ดวันอันตรายก็แนวคิดของอบจ.คล้ายๆกับทางในส่วนของตำรวจภูธรและก็ตำรวจจราจรคือเราไม่อยากจะใช้ชื่อเจ็ด เจ็ดวันอันตรายแล้วเราก็เลยมาปรับชื่อโครงการให้เป็นเสน่ห์เจียงใหม่เจ็ดวันเปิงใจปิ๊กบ้านปลอดภัยจากใจอบจ.นี่เนี่ยอันนี้นะคะแล้วก็คิดว่าตรงนี้ก็จะสร้างความรู้สึกที่ดีนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนและเราก็จะร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะนั้นในส่วนของ การ การมอบความสุขนะคะโดยอบจ.นะคะเราก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่ในในจุดที่บริการทั้งสองจุดที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะพี่น้องประชาชนสามารถที่จะไปชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้นะคะหรือว่าไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามมากค่ะและก็ในส่วนของ บริเวณภายในสวนเฉลิมพระเกียรตินี้เนี่ยเราบริการ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มนะคะตรงนี้ก็เราก็จะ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 ปิดก่อน จุดบริการอยู่ประมาณสองชั่วโมงเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยท่านที่ท่านที่ สามารถติดตามนะคะในเรื่องของข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะเหมือนชื่อโครงการเลยก็คือเสน่ห์เจียงใหม่เจ็ดวันเปิงใจปิ๊กบ้านปลอดภัยจากใจอบจเชียงใหม่ก็ขอเชิญชวนให้ทางสื่อมวลชนนะคะเราช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้กับทางพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมที่ทางอบจและก็หน่วยงาน องค์กรพันธมิตรของเรานะคะซึ่งรวมแล้วทั้งหมดองค์กรเนี่ยเรา ตั้งใจในการที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนนะคะก็เป็นนิมิตหมายอันดีค่ะต่อไปนี้ก็จะ